สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะผู้เล่น C Server นะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหา กองไฟนะครับ ขอใช้ศัพท์ง่ายๆแล้วกันนะ กองไฟนั้นคืออะไรนะกองไฟก็คือไอเทมนะครับ ที่ใช้ตีบวกปลอดภัยเจาะรูการ์ด แล้วก็ซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ ของ อุปกรณ์สวมใส่เวอร์ชั่นใหม่นะครับที่ได้จากรอยแยกนะรอยแยกใหม่ได้จากดันแป้งนะครับ วันนี้ เราก็จะมาแนะนำวิธีการ หา นะครับวิธีการหากองไฟนั้น นะครับเพื่อเก็บสะสมไว้ใช้งานนะ จะมีวิธีไหนบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ แต่ผมก็ต้องย้ำก่อนนะว่า แพท ของ China นะครับ มัน จะนำ C Server อยู่พอสมควร ดังนั้น ผมก็นำข้อมูลในอนาคตมาบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ จะได้เตรียมตัว กันไว้นะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ใน อาณาจักร รูมิกานะครับ ก็จะเป็น รางวัลที่ได้รับจากรอยแยกนะครับระดับเลเวล20 ถึง 100 นะ ในส่วนนี้ ก็จะใช้ กองไฟชนิดหนึ่งนะครับในการ เจาะรูตีบวกปลอดภัยแล้วก็ซ่อมแซมอุปกรณ์ นะครับ วิธีการหานั้น เราจะหาจาก ที่ไหนอย่างไรได้บ้างนะไปดูกันนะครับ การหากองไฟลำดับแรกนั้นก็ เพื่อนๆหาไอเทม นะครับไอเทมวัตถุดิบจาก monster ตามนี้นะ drop จาก monster แต่ละพื้นที่นะครับในอาณาจักรลูมิกาดนะ ก็หาสะสมมานะครับแล้วก็ เอามาคุยกับ NPC ของสมบัติที่พอนเทล่านะครับ ก็เอามาแลกนะให้ครบ นะครับให้วงกลมนี้มันครบ 100% นะครับเมื่อครบ 100% แล้วเราก็จะแลกได้1อันนะสำหรับกองไฟนะครับ ใช้ไอเทมชิ้นไหนก็ได้นะเป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับ ครบ 100% ก็จะได้รับกองไฟ1กอง ลำดับต่อมานะครับก็นำอุปกรณ์สวมใส่ที่ได้รับรางวัลจากรอยแยกเลเวล20 ถึง 100นะครับนำมาย่อย นะ เราก็คุยกับเตาหลอมนะครับแล้วก็เอาไปย่อย นี่เราก็จะได้กองไฟมานะครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์สวมใส่ จากอาณาจักรเวสแลนด์นะครับก็จะได้ รับรางวัลจากรอยแยกนะระดับเลเวล120 130 แล้วก็140นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องหากองไฟในการใช้งานถูกไหมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหาได้จากไหนบ้าง สำหรับการหากองไฟนะลำดับแรกเลยก็ นะครับเหมือนเดิมนะ หา item นะครับ จาก แผนที่ Wasteland นะครับที่ drop จาก monster ใน แผนที่ Wasteland หรือลั่วหยางนะครับ เก็บสะสมแล้วก็เอามาแลกกองทรายนะครับ นะให้ได้ 100% นะครับก็ จะได้รับ1กองเช่นกันนะเหมือนกับที่พอนเทล่านะครับ ก็จะเก็บสะสมไว้ใช้เจาะรู ซ่อมอุปกรณ์นะครับแล้วก็ตีบวกปลอดภัย ต่อมานะครับการหากองทรายของ อาณาจักรเวสแลนด์นะครับ ก็เหมือนเคยนะ คือนำอุปกรณ์สวมใส่นะครับที่ได้รับจากรอยแยกเวสแลนด์นั้น มาย่อยนะ อันนี้ก็ย่อยจะได้1กองนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ อุปกรณ์โบราณนะก็ Ancient Equipment นะครับ ที่ได้จากรอยแยกโคโมโดนะ ระดับเลเวล150 แล้วก็160นะครับ รวมถึงได้รับจาก ดันแป้งขอเรียกแบบนี้ละกันนะ ดันแป้ง150นะครับ ดันแป้ง1กับดันแป้ง2นะครับ การหากองทรายนั้นนะครับ หายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่บอกก่อนนะว่า อุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นอุปกรณ์โบราณของโคโมโดนั้นนะ จะใช้กองไฟแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มดูทีละกองนะ เหมือนเดิมนะครับมาคุยกับกองสมบัติ อันนี้กองไฟกองแรกนะครับกองไฟสีแดงก็ หา item วัตถุดิบนะจาก monster ในโคโมโดนะครับ ก็มาใช้สะสมคือทำให้ครบ 100% นะ ครบ 100% แล้วก็จะได้กองไฟ1กองเหมือนเคยนะครับ กองไฟสีแดงนี้นะครับ ก็จะใช้ ในการ ตีบวกปลอดภัยนะครับซ่อมแซม แล้วก็เจาะรูนะครับของอุปกรณ์โบราณ2ชิ้นนะ นั่นก็คือส่วน off hand นะครับส่วน off hand กับส่วนเสื้อนะครับ ลำดับต่อมานะครับการหากองไฟอีกชนิดหนึ่งในโคโมโด นะก็ เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับกองไฟสีแดงนะ ก็มาที่กองสมบัตินะครับแล้วก็หาวัตถุดิบจาก monster ในแผนที่ Hunting Ground นะครับ Hunting Ground ที่อยู่ติดกับคอนเทล่านะก็ไปตีมอนไปฟาร์มมอน ในแผนที่นั้นครับสะสมวัตถุดิบเอามาแลกกองไฟสีฟ้านะครับ กองไฟสีฟ้านี้ จะใช้งานกับอุปกรณ์โบราณที่เราสวมใส่ในส่วน ผ้าคลุม รองเท้า แล้วก็เครื่องประดับ วิธีสุดท้ายนะครับ ในการหากองไฟ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ วิธีนี้ ยังไม่มีการอัปเดตใน sea Server นะครับ แต่ก็เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนใน sea ได้เตรียมตัวกันไว้ก่อน วิธีสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำไว้ เพื่อใช้หา กองไฟทั้งหลายทั้งปวงนะครับภายในเกม เราก็มาดูกันเลยนะ วิธีนั้นก็ง่ายๆนะครับ เราดูตามกันไปนะ นี่นะครับการหากองไฟอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีสุดท้ายนะครับ ก็จะมีจำหน่ายมีให้แลกเปลี่ยนนะครับในร้านค้าคาฟ้านะ โดย เพื่อนๆจะต้องปลดล็อกคาฟ้าผู้ชายก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกก็ไปซื้อ voucher ได้ใน ห้องของคาฟ้านะครับ ก็สามารถไปซื้อ voucher เพื่อ ปลดล็อก คาฟ้าผู้ชายได้นะครับ และเราจะสามารถเปิดร้านค้า เพื่อ สะสมเหรียญบูคอนเหรียญสีฟ้านั้น เอาไว้แลกเปลี่ยนกองไฟแต่ละชนิดได้นะครับ ก็เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวิธีหากองไฟในวันนี้นะครับเพื่อเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งที่รู้แล้วแล้วก็ยังไม่รู้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไป สวัสดีครับ